บริษัท GFPT จำกัดมหาชน เป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตร ปศุสัตว์ และการผลิตอาหารในประเทศไทย ด้วยการดำเนินงานกว่า สามสิบ ปี เราจึงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตและการแปรรูปอาหารจากเนื้อไก่แบบครบวงจร ครอบคลุมตั้งแต่การผลิตอาหารสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงไก่ปู่ย่าพันธุ์ ฟาร์มเลี้ยงไก่พ่อแม่พันธุ์ ฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อ การชำแหละและการตัดแต่งเนื้อไก่ ตลอดจนธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากเนื้อไก่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มบริษัทมีรายได้จากการขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหกสี่ จากปริมาณส่งออกสินค้าเนื้อไก่แปรรูปลดลง และราคาขายเฉลี่ยชิ้นส่วนไก่ในประเทศลดลง โดยรายได้จากธุรกิจเนื้อไก่แปรรูป คิดเป็นร้อยละสี่สิบ รายได้จากธุรกิจอาหารสัตว์ คิดเป็นร้อยละยี่สิบแปด รายได้จากธุรกิจฟาร์มเลี้ยงสัตว์ คิดเป็นร้อยละยี่สิบเจ็ด รายได้จากธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป คิดเป็นร้อยละห้า กลุ่มบริษัทมีต้นทุนขายรวมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ลดลง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ ห้าจุดหกเก้า เนื่องจากปริมาณการขายรวมที่ลดลง โดยมีอัตราส่วนต้นทุนขายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดแปดสาม ของรายได้จากการขาย จึงทำให้กำไรขั้นต้นของกลุ่มบริษัทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวน สองพันสาม ล้านบาท ลดลง สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และกลุ่มบริษัทมีรายได้อื่นจำนวน สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท กลุ่มบริษัทมีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารรวมจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจำนวน เจ็ด ล้านบาท จากการขาดทุนจากการขายไก่พ่อแม่พันธุ์ปลดระวางเพิ่มขึ้น ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ลดลง เจ็ดสิบหก ล้านบาท จากบริษัท GFPT นิชิเรประเทศไทยจำกัด มีส่วนแบ่งกำไรลดลง อย่างไรก็ตาม ต้นทุนทางการเงินของกลุ่มบริษัทมีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ลดลง ยี่สิบสอง ล้านบาท จากจำนวนเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง ส่งผลให้กลุ่มบริษัทมีกำไรสุทธิในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท หรือคิดเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า บาทต่อหุ้น ลดลงจำนวน ห้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ สามสิบสองจุ แปดห้า ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มบริษัทมีสินทรัพย์หมุนเวียนจำนวน สี่พันแปดร้อยเก้า ล้านบาท และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ทำให้มีสินทรัพย์รวมจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดศูนย์สอง จากที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด และเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่กลุ่มบริษัทมีหนี้สินหมุนเวียนจำนวน สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท หนี้สินไม่หมุนเวียนจำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ทำให้มีหนี้สินรวมจำนวน ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดห้าหก จากเงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงินเพิ่มขึ้น โดยเป็นการกู้ยืมในสกุลเงินบาทเท่านั้น และมีส่วนของผู้ถือหุ้นจำนวน เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดหนึ่งสาม จากกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้น บริษัทยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพให้มีความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง และรักษามาตรฐานการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพด้วยการมุ่งเน้นการผลิตอาหารที่ปลอดภัย มีคุณภาพ โดยการนำ Environmental Enrichment มาประยุกต์ใช้ในฟาร์มเลี้ยงไก่ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในโรงเรือน เพื่อให้ไก่แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติ ไก่จะได้ไม่มีความเครียด วิตกกังวล ทำให้มีสุขภาพดี แข็งแรง ปราศจากโรค เนื้อไก่ที่ได้จึงมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานสากล นอกจากนี้ สภาพแวดล้อมภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญที่บริษัทคำนึงถึง โดยเฉพาะเรื่องระบบบำบัดน้ำเสีย บริษัทได้นำเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้ พร้อมทั้งมีการติดตามและวัดผลคุณภาพน้ำทิ้ง ก่อนปล่อยออกสู่ภายนอกโรงงาน เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำทิ้งตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด และต้องไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรอบ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณธรรม ควบคู่กับการใส่ใจ ดูแลรักษาสังคม ชุมชน สิ่งแวดล้อม ย่อมทำให้บริษัท ก้าวและเติบโตไปด้วยความมั่นคงและยั่งยืน จากการยึดมั่นในจรรยาบรรณการปฏิบัติงานของการดำเนินธุรกิจ ทำให้บริษัทได้รับคะแนนประเมินการกำกับดูแลกิจการ บริษัทจดทะเบียนไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย อยู่ในเกณฑ์ดีมากอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา อีกทั้งยังได้รับรางวัล Set Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยม คณะกรรมการและผู้บริหารกลุ่มบริษัท GFPT ขอขอบคุณผู้ถือหุ้นทุกท่าน ที่มอบความไว้วางใจให้กับเราเสมอมา และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จจุดเล็กๆแห่งหน้าที่พันธสัญญาที่เป็นดั่งคำมั่นว่า เราจะมุ่งมั่นในการนำพาธุรกิจให้ก้าวหน้าและเติบโตสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนต่อไป